เจจี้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  เจจี้เจจี้ บอกเลยดิ
ไอ้เพื่อน
บอกเลยดิไอ้ขยะ
เพื่อน
รถใครเขาอีกเพื่อนรถใครเขามาอีก
ซื้อมา ซื้อมาเพื่อนซื้อมา สวยแบบโคตรแรงเลยปรับใหม่อะแย่
2M มาดิ 2M
เออเดี๋ยวรอมินมาก่อนตังอยู่กับมิน เอ๊ะขับไปแล้วเห็นนะผมก็มาบอกนาย ผมมาขับไปเห็นแล้วผมก็วนกลับมาเลยมาบอกนายก่อนผมยังไม่เข้าไปดูไง
จกปูนขายเหรอเนี่ยว่าไง
อืมอืมจะไปตกปลาละผมอะเปลี่ยนใจละงานใหม่รวย จะไปตกปลา
หรอรวยเหรอ
เดี๋ยวรอดูเพื่อน รวยเพื่อน
ตกปลาฉลามนี่ตัว400นะเพื่อน
ไม่ไม่เอาของมันมีดำน้ำด้วย งงอะเด็กงงอะเด็กดำน้ำคืออะไรเพื่อนผมมาอัปเดตตลอด
กูยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ผมอัปเดตตลอดเพื่อน
กูยังไม่ได้พูดอะไรเลยสัตว์
ดำน้ำมันได้มันได้ของโคตรโคตรดีอ่ะเพื่อน ดำน้ำอ่ะนายเห็นป่ะ ในแมปอ่ะ มันเอาไปคราฟของเว้ย จริงๆเอาผมไปดูมาแล้ว ดูไง อื
เย
ม็
ด
หืม
อยากแหลกอ่ะ
แต่จริงเพื่อน โอ้มันเยอะเพื่อน
เย็ด
หล่อเลย
อะไรอะ
เย้หล่อ
เดี๋ยวไม่ก็ต้องเช่าอ่ะ
โหต้องซื้อเรื่อยอีกเหรอ
ใช่ใช่พี่แจ๊คสวัสดีครับ
ครับ
พี่แจ๊คเห็นผมตีปืน
เฮ้ยมันไม่มีตู้แดงเหรอวะ
มีเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มีมันก็อยู่ที่เดิมแล้วไงอยู่ตรงเสานั่นน่ะ
เออโอ้โหเฮียไกลยังวะ
เฮ้ยดูปืนดิเฮ้ยน้องหลบดิไอ้เหี้ยรุ่นใหญ่แล้วมาหลบดิ
แจ็คเพื่อนไว้ก่อนเลยอะ
ปวดหัวเลยพี่แจ็ค
ไอ้เชี่ยปืนแม่ง
จะอ้วกอ่ะผมบอกเลยพี่ชาย
สุดยอดว่ะ
อุ้ยสวิปเบด
มีการันตีด้วยเพื่อนทวิตเบสอะ
เจ็ดอ่ะอ่ะมันมีการันตีจริงเพื่อนแต่อะตอมอะแพงจัดเลยนะเว้ย
มีอะตอมด้วย
อะตอมก็การ
อะตอมใช้คลิปตัวไหนแดงอะคลิปตัวไหนเขียวเอาไปตีอะ
รออะไร มียูเรเนียมอะไร
รอเฮียอะไร
อุ้ยเอ้ยนี่ไง
ไม่รู้อ่ะ
กูบอกให้ตอนไม่ขึ้นก่อนแล้วเว้ย
ปืนมาแล้ว เฮ้ย โฮมมาสเตอร์300เย็ดเป็ด
โห300กล่อง มึงดูพวกไอ้นี่เด ทิกเกอร์อะ
เฮ้ยแต่เขาจะให้เขาจะ
โห
rollback มาให้ไหมว่าการันตีเราเนี่ยที่ตีไปเนี่ยเอแจ็คเกอร์เนี่ยบูบิทเนี่ย
อย่าหวังเลยอย่าคาดหวังเลยอย่าคาดหวังเลย
บูปินเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
ยอม
ไอ้กูจะบอกแล้วเว้ย
อุ้ยแต่ปืนทำสวยอะ
ไอ้การันตีเนี่ยไม้บวก5นะเว้ยไม่ใช่บวก4นะไอ้เหี้ยไม่ใช่บอกเอ้ยผมตีไม้บวก4ไม่ติด
ไหนไหนการันตีวะไหนวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ดิลองไปแล้วเมื่อกี้
ครับพี่ ไม่มึง
อ้าวนี่ไง
ตีไปทีหนึ่งอะ
อ้าว ดูต้องตีใหม่เหรอ
ตีไปเพื่อน
โอ้ยเพื่อนแม่ง
ไอ้ขัดไอ้สัตว์ใครบอกเมื่อวานว่าต้องไปเอาของคืนไหนนะมึงว่านี่ดิมาให้กูตบ
เขาบอกว่าไอ้โทนี่
เขาบอกว่าไอ้เขาบอก
โทนี่
ไหนเขาบอกไหนมาหน่อยดิไอ้เขาบอกอ่ะไอ้เขาบอกว่าเขาจะคืนเหรียญไอ้ไหน
งอมว่ะเฮียเขาเนี่ยไอ้25 ที
อ่ะเขาเนี่ยไหน
เฮีย
มันมีการันตีมาแล้วเหรอไอ้มีดอ่ะ
บูปินเพื่อน25 ทีแล้วล่าง
มีด25มีดนี่ไงเบส
อ๋อเนี่ย
25 ทีงอมอ่ะ
ฉลาม12มีด25ไม้15โอ้โหไม้ก็แพงชิบหายเลยนะอันเนี้ย
5เลยเหรอวะไอ้เหี้ยไม้กอล์ฟ
แต่น้อยมันก็มีจุดจบให้พวก ดวงสวย
ๆโอ้โหเพื่อน
ไอ้เหี้ยจูวอนน่าจะหลอกกูบอกเลยตีไป40 ทีไม่ได้คืนอ่ะ
ไข่ขาดมันได้นะจริงๆได้นะตี
เฮ้ยมึงมาดูของคราฟเดแจ็คตรงเนี้ย
นะ
ของเหี้ยแม่งคราฟปืนอย่างยากอ่ะเพื่อน
เจแล้วแกครับเจจะเล่นปืนบวก5ว่ะเจเพื่อน
ไม่ได้หรอกชีวิตเนี้ยกูอะ
บวก5นะยิงถ้าบวก5ยิงยางแต่งเดียวเพื่อนทำไงเนี่ย
อุ้ยแต่มันทำเหรียญสวยเนี่ย
ต้องเป็นบวก4สวยต้องทำบวก4ยิงยางแต่บวก5ไม่ไหวปะ
โอ้ยบวก3ก็แพงนะเจ
อะพี่
อะตอม อะตอมโอ้โหอะไรเนี่ยอะตอมไม่ทำอะไรวะ
อะตอม
ไว้ตีปืนพี่
ตีไอ้นี่ด้วยสวิตเบด
แต่ว่าคง
ต้องไปดำน้ำ
ว่าเราอย่าไปดูของเลยมันยังไม่ใช่แผ่นนี้หรอกกูว่าอย่าไปดู
เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าเพื่อนอยากเห็นอะไรมันๆป่ะภาพกีฬามันๆอ่ะเดี๋ยวรอกาชามาเดี๋ยวได้เห็นแน่สวิตเบดอ่ะ เดี๋ยวมันมีคนมีแน่เพื่อนอันนี้ผมบอกเลย
มันมีอยู่แล้วมีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว
คนมีแน่คนนึงอ่ะผมรู้ด้วยใครอ่ะ
เออสวย ไอ้มันมีคนมันมีพวกจ้องอ่ะมีพวกจ้องอยู่มีพวกจ้องอยู่มันมีพวกจ้องอยู่
ตอนนี้รูปปากอยู่อ่ะรูปปากอยู่อ่ะ
น่าแทง2 ทีตายแล้วเนี่ยเยี่ยสวิตเบด
ไอ้เหี้ยเอ้ยฉลามเราไว้ก่อนเลยเนาะเดี๋ยวเลย เออกูตีไป20 ทีแล้วไอ้เหี้ยกูไข่5 ทีได้
ไม่เราไปตกปลาเลยเพื่อนรวย
25 ทีอ่ะ
คิดออกแล้วเจ๊ ตัดคอพี่ตัดคอทำไม
เอ้ยมันใช้อะไรวะสวิตเบดอะ ดูอัปเดตแต่ละทีเดี๋ยวเฮียบิ๊กเบิ้มจัดอะ คือกูหาของจากไหนเอ่ย งง เอ๋ยปืนมากกว่า งานบ้านน่าจะมาแล้วไม่รู้ว่าพิมพ์อัปเดตหรือยังเอ้ยเขาพิมพ์อันนี้พิมพ์อัปเดตยังครับเนี่ย หรอครับ
ฮัลโหลครับพิมพ์อยู่ครับพิมพ์อยู่
อ๋อเป็น MK2 เลยนี่หว่าบวก5ใช่ป่ะอันนี้คือบวก1ไม่ใช่ MK2 นะ
อืม
จะสักคู่อะไรครับดูแค่รูปก็รู้แล้วครับโอ้โห
เอาก็ไม่รู้ไงว่าเขาไม่ได้แก้ชื่อหรือเปล่า
วันกูได้
แทงยัง
ประมาณ
บ้านเตะกี่โมง
10 กว่า M เลย
กี่โมงแทงให้กูดิเตะกี่โมง
ตีเที่ยงตีหนึ่งกว่าตีหนึ่งตีหนึ่งเริ่มตีหนึ่งกว่า แต่คู่3 ทุ่มกูไม่มั่นใจกูไม่แทง
แทง
นี่ที่เด็ดที่เด็ดลมโต๊ะใบมิโลแล้วน่ะ
โอ้ล้มอะไรเพื่อนไอ้ลิกวันนี้ได้คืนไปเยอะอยู่ กูโดนไปเยอะอยู่
ไอ้ลิกมันเดินซดเราเมื่อวานอ่ะ
เมื่อวานซดมันเยอะไงวันนี้แม่งเอาคืนเลย ไอ้ทากาไปเล่นโป๊กเกอร์ฮะมันเอาตังค์ไป M เดียวแดกลิกไป25 ล้าน
ฮะ25
เออ ไอ้เหี้ยมันวัดไม้ 7M วัดไม้ 8M อ่ะเอออย่างบ้า
งัดไอ้พวกสกรูสปริงอะไรอย่างเงี้ยสกรูสปริงที่งัดปืนหาได้จากงัดร้านค้าทั่วไปแล้วงัดเซฟนะเว้ยงัดเซฟก็คืองัดบ้านแต่ไม่รู้ว่าบ้านยังไม่เข้ามาต้องรอก่อน <coughs> อัปเดตใหม่อัปเดตใหม่ไปดูดิในอัปเดตอ่ะ
แล้วตกปลาเนี่ยมันต้องทำยังไงวะต้องซื้อเรือเนี่ย
ใช่ใช่ต้องเรื่องแล้ว
หาเช่าเรือดิน้องชายหาเช่าเรือนี้
นี่ไง
ตกปลาน้ำลึกเหรอใช่
เอาใจมีเรือแล้วเหรอ
ใช่มีละ
ไปเราไปลงทะเลเนี่ย
เอาดี
ดามันอ่ะ
เอาดีเรือมันซื้อจากไหนจาก ร้านค้าปกติเหรอ
เรือซื้อจากไอเนี่ย สำเพ็งอ่ะ
อ๋อนี่ไง เรือซื้อจากนี่เพื่อนโหเนี่ยทะเลอันดามันเนี่ย
ไปลองตกปลาดีกว่าวะ
พี่งานร้านต้องเมมนะพี่
ช่วยซื้อกล่องเตียดิ
ผมไปลองตกปลาตอนนี้ไม่ได้พี่ต้องทำงานแก๊ง
ไม่เอาเหม็นเหม็นพวกคนจนว่ะ
โอ้คนรวยแหมคนรวยประมูล รถสิบล้อแหม
เฮ้ยแม่ง
เพราะว่ามันต้องมัน
อะไรวะ
มีสกรู
มันแอคอะไรวะไอ้เหี้ยนี่เขาโพสต์รับของตีปืนเนี่ยมันแอคอะไรวะ
ก็สปริงอะขอตีปืนอะ
แล้วเมื่อกี้มี
อย่าได้เจ๊แค่ไหนเจ๊แค่
ไม่ดอกไม่ดอกไม่มี มีแต่อะไรเนี่ยดีวูอะไรไม่รู้เนี่ย
เลี้ยวโฮซุอ่ะ
ก่อนเอ้เจ๊ไปดูไอ้นี่ว่าเจ๊
ดูอะไร
เฮ้ย
แบบที่
ดูอะไร
งานร้านเนี่ยลืมเก็บของนะพี่
ไม่เดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยว
ถ้ามันมา ปล้นเราได้หมดเลย
ปนได้หมดเลยเหรอ
แจ็คเช่าเรือไหนแจ็ค
ใช่เขาพูดเมื่อวาน
ได้
จีซี
รุ่นเงินได้หมดเลยเหรอพี่
เดี๋ยวกูไปลองตกปลาให้ถ้ารวยเดี๋ยวกูบอก
ใช่นะถ้าพี่ไปเรียนบอก
รู้ได้ทุกอย่างรู้ได้ทุกอย่าง
เออเอาดำน้ำไปด้วยดิคราวที่ดำน้ำไปด้วยดิ
เทียมน้ำเหรอไม่
เออที่ดำน้ำมันดำที่ไหนวะ
EP ก็โดนนะ
อ๋อ
EP โดนด้วยเหรอ
ดำน้ำอยู่นู่นเลยอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยเก็บก่อนเลยอีพีอ่ะ
ดำน้ำอยู่ไกลจัดอ่ะ
ครับยาวแต่ละทีแล้วมา
คืออะไรเซน คนได้แล้วเหรอ
มันจะตีปืนว่ะ
เราประกาศอีกทีก็ได้ครับ
โอเคครับไม่งั้นผมจะได้ไม่ต้องตียัดไงถ้าได้คืนอ่ะ
เฮ้ย
แจ็คเขาให้ความหวังเราอ่ะเพื่อน
ว่าไง
เขาบอกว่าดูเขาดูอีกทีหนึ่งอ่ะเพื่อนการันตีอ่ะว่าได้คืนไหมอ่ะเพื่อน เขาให้ความหวังจัดอ่ะ
อย่าหวังเลยแม่งไม่ให้หรอก
เมื่อกี้ถามว่าไงครับจาบอย
ไอถามเรื่องงัดเซฟอะครับ คืออันนี้คือลงร้านเลยใช่ไหมครับ แล้วของงัดนี่คือปกติเหรอ ก็คือที่งัดปกตินะครับไอ้ที่งัดเซฟ
ครับผมกำลังถามครับสักคน
โอเคครับ
Ba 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 banana ba ba ba.
ว่า ว่า
อยู่ไหนอยู่ไหนพี่
อยู่เลเวลบน
เดี๋ยวพี่
กูทำอะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรครับเนี่ยอันนี้คือผมทำอะไรเนี่ย
เหมือนไอ้เนี่ยครับงานเซฟอะมัน ต้องมันไอ้ กุญแจงานเซฟอะมันน่าจะงานร้านครับผมไม่ถาม
อ๋อก็คือ
ได้จากพวกธนาคารอะไรแบบเนี้ย
อ๋อน่าจะพวกธนาคารใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่
แล้วก็คือเอาของตรงนั้นไปต่อยอดอีกที
ใช่ครับใช่เห็นว่าเดี๋ยวจะมีการเรียกสภาแล้วก็
ควรให้ไหม
มาคุยเรื่อง
มองได้หลายมุม
การงัดร้านอะไร
ไม่รู้ว่าควรให้หรือไม่ควร
ว่าไม่ให้ครอบครัว
มุมคนเล่นน่ะควรให้อยู่แล้วแต่มุมของเซิร์ฟอะไม่รู้จะให้หรือเปล่า
อะไรสักอย่างอะน่าต้องรอสภาแจ้ง
อ๋อโอเค
ที่ไม่มีการันตีเพราะตีก่อนก็ได้เล่นก่อนไง
ไปพี่แม็ก จะประชุมแก๊งละ
เอาละเตรียมตัวแล้วเพื่อน เลยเป็นชาวมงแล้ว ดำน้ำ
ล่างสุด
น่าลองไปตกปลาซื้อของตกปลา
ได้
ไปกับโบโซ่เลยล่ะสองคน
ได้
ถ้ารวยเดี๋ยวบอกเฮ้ยเดี๋ยวเช่าด้วยเอ้ยเป่าอะไรแจ็คเท่าไหร่อะ
เท่าไหร่ไม่รู้อะร้าน เดี๋ยวค่อยให้ก็ได้
โอเคโอเค
บอกเลขในข้อความไว้อะ
ได้ได้ ไอโบมึงซื้อเบ็ดตกปลาอะไรรอเลยเพื่อน
เพื่อน
มึงซื้อเบ็ดตกปลากลับไปครับไอแม่ไอหน้ากากดำน้ำอ่ะทิ้งไปเลยเพื่อน เฮ้ยมึงเอานี่ไปเหล็กเอาไปมึงมีเหล็กอยู่ปะเป่าอะไรเพื่อน
อยู่ผมอยู่ผม
แล้วไอ้เหี้ยเจสนี่เขายังไงเนี่ยไอ้สัตว์
มึงไปคาบอาหารหน้ากากอ่ะไดวี่มาร์กอ่ะคาบอาหาร CP อันละ10มั้งนะครับ
เรื่องของงัดร้านอยู่กับผมโคตรแม่ง
เราไปเล่นไม้คุกอ่ะใช่
งั้น EP ก็อันนี้ไม่ได้ดิดึงไม่ได้ดิ
อะไรนะ
งั้นผมเอาออกไว้เหมือนเดิม
ได้เอ็มไอว่ารอ
เอาไปพูดก่อนเนี่ยเลข16
ไอโท โท ลูกป้าการันตีมาแล้วนะ25 ทีอะบูปิ้นอะ
อยู่ไหนวะโต๊ะอยู่ไหนวะโต๊ะอยู่ไหนวะ ขึ้นแก๊งตอนไหนเราดูพรุ่งนี้เลยครับ โดนเราดูของ ข้างในกาชา อัพแต่ทีบ้าจัดอะเดี๋ยวเฮียอัพแบบตอนแรกมีแค่4แถวปะเมื่อวานมีแค่นี้ ที่ผมดูอะเมื่อวานมีแค่ถึงแถวนี้แล้วก็มีแค่เนี้ย coming soon ใช่ปะ พอวันนี้มาปุ๊บ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 5 6 7 8
มันเต็ม 5อันเต็ม5อัน
19 20 21 22 23ดู skin สงกรานต์ดีกว่าปั๊บเอา ยังไงเนี่ย ได้แล้ว อุ้ย แจมโบะ ตีแล้วแม่งสวยด้วย
เออเนี่ยรับกูแล้วตีเลยตอนนี้รับกูแล้วตีเลยเพื่อน
ดู
เฮ้ยบวกอะไรเพื่อนบวก5เหรอ
บวก 400M
เนี่ยให้โบโซ่ขายใครขายโบโซ่ขายเลยปูนอ่ะ
ว่าไงจวน
มันมีคนถามเรือ 2-3 คนแล้วนะราคาตลาดมัน1.7 ล้าน 1.8 ล้านปะ
1.7 ล้าน 8ก็ขายปล่อยสัก 40,000 50,000 อ่ะ
เพราะว่า 55,000 รวมกุญแจก็ได้อยู่นะแต่เงินผมมาซื้อได้แค่ 2-3 ลำเองเราจะซื้อสัก5 ลำนะบอสมีเงินเลยใช่ไหม
มีอยู่ได้อีกลำหนึ่งอ่ะ
โอเคเดี๋ยวผมลองดูว่ามันได้ยัง
ซึ่งมีอยู่แล้วลำหนึ่งไงก็คือถ้าซื้ออีกลำหนึ่งก็ได้ไง
โอเคครับได้ครับเดี๋ยวผมลองเทสดูก่อน
ได้
เผื่อแม่งมาอะไรเงี้ย
ไอ้
เทเลอร์เป่าเลย
ไอ้โบงตีพร้อมกูไหมกูมีคลิปตอนไหน5กูตีพร้อมกูไหม
กูตีอย่างเงี้ยขี้แบบโอ้โหทีเดียวขี้ ตีคนอื่นไม่เคยจะขี้ ไอ้สัตว์ แม่งปรับตัวกูเปล่าวะ
โอ้ก็หมดเลยเนี่ยโอ้ก็โอ้
สภาพมึงยังไม่เข้ามาช่วยของงานร้านตอนบ่ายเลย
ไอ้โบ
ก็หมดเลยโอ้
เอาปูนมาให้กู20ถุงก็ได้แลกกับไอ้ค่าของเนี่ยเป่า39เพื่อนเอามา20ถุงแล้วหายเลย
หน้าตู้เลยหัว
เป่า39
ไปพี่เดี๋ยว
เฮ้ยมึงจะหนีกูทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
โทร
เฮ้ยมึงหนีกูไหมวะเฮ้ย มึงหนีกูไหมเนี่ยไอ้เหี้ยติงตอง
ผมไปผมนายไปผมเวลาผมกำลังหาตู้เซฟอยู่เพื่อนงานบ้านอ่ะ
มึงจะปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยเขายังไม่ลงเลยไอ้ควายกูยืนคุยกับ GM หน้าโต๊ะเมื่อกี้ไอ้สัตว์
เออใช่เหรอ
ไอ้โง่มึงน่ะมันโง่ไอ้สัตว์
โอเคโอเค